สวัสดีค่ะแฟนๆทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะ ก็วันนี้แล้วนะคะ ที่เราจะไปรับน้องนะคะ ก็คือลูกชายเรานะคะ ก็คืออ่ารถใหม่ของเรานะคะ ก็ตอนนี้ก็รอน้องเข้ามารับค่ะ รอน้องที่โชว์รูมเข้ามารับ ก็คุณคิดก็อาบน้ำอยู่เพราะป้าไปซี่ก็ตื่นเต้นค่ะ ก็เลยอาบตั้งแต่เช้าเลยปกตินะคะ ไม่เที่ยงจะไม่อาบนะคะ วันนี้ก็อาบเร็วหน่อยโซดาโซดาบอกหนูจะไปด้วยนะคะ ดูต่อนะคะ โซดาไม่ให้ไปนะคะ ไปไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราไม่ได้รถเราเองสวัสดีค่ะ เราไม่ได้เอารถของเราไปเองนะอ้าว ถ่ายปุ๊บนะคะ โซดาขี้กากขึ้นทันทีเลย ไม่รู้เป็นอะไรนะคะ เราอุตส่าห์เห็นวิวดีๆนะคะ นางก็มาเกาขี้กากเลยนะคะ ก็เดี๋ยวป้าเพชรซี่ก็จะเอ่อ เปิดตัวนะคะ ก็คือเปิดตัวลูกชายของเรา อุ้ยตื่นเต้นอ่ะป้าเพชรซี่ก็ยังไม่เห็นเหมือนกันนะเห็นแต่ภาพถ่ายที่เขาถ่ายมา มันก็ไม่เหมือนเห็นของจริงเนาะแบบเขาแต่งตัวให้น้องติดอะไรติดฟิล์มติดอะไร ติดอีตรงกันน้ำฝนอะไรอย่างนี้นะคะ ก็น้องจากทางโชว์รูมค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้เอาเอารถเชฟของเราไป ขับเข้าไปนะคะ เพราะว่าเราต้องเอารถคันนั้นนะคะ ขับขับกลับมานะคะ แฟนทางบ้านเดี๋ยวก็เดี๋ยวเห็นไปด้วยกันนะคะ เดี๋ยวป้าเพชรซี่ก็ว่าจะเอากระมังไปด้วยค่ะ คือมันรถใหม่เนาะเราก็ต้องเอากระมัง นี่นะคะ น้องเป็ดนางก็อยู่ดีนะคะ อยู่มะเมาะแมะแมะมาก มันมีไม่กี่ตัวค่ะแฟนน้ำมันทำไมขนมันร่วงอะ ขนเป็ดร่วงจังอะ อืมทำไมน้องๆยังนอนอยู่นะคะ ก็มันมีไม่ค่อยเยอะแล้วเนาะ ตัวนั้นก็แอบอยู่ตรงนู้นเหลือสามตัวค่ะ สีขาวเหลือแค่สามตัว พ้นจากอ่าเขาเรียกอะไรนะผู้ภาคชีวิตเนาะเหลือสามตัวค่ะ ก็ มาดูสาวๆเขาทำอะไรกันนะคะ อ๋อกินข้าวกันเหรอแม่ นี่อะไรอ่ะมะม่วง อันนี้มะม่วงมันเหรอ
มะม่วง มะม่วงเอ่อ
เปรี้ยว
มะม่วงเปรี้ยวค่ะแต่มันเป็นแก้วขมิ้นค่ะ
อ๋อมันมันจะออกมันๆไหมพี่
อืม
พอพอมันแก่จัดมันก็เนื้อเป็นเหลืองๆก็จะออกมันๆค่ะ
แดง แต่ถ้าดิบจะก็
ดิบก็จะเปรี้ยวหน่อยค่ะ
เปรี้ยวอมมันนี่เหรอ
ค่ะใช่
อ๋อจะไม่เหมือนอีต้นเนี้ยเมื่อวานกินไปโอ้โหเหมือนมะนาวมาก
เฮ้ยบักอัน ต้นละสองร้อยพุ่น
เนี่ยต้นมะม่วงเนี่ยอัดคลิปไปอ่ะนะเผย
แก้วขมิ้นบ่
อันนี้ค่ะโอ้โหเนี่ยนี่ก็ยังสวยสดดีมากเลยนะคะ
อืม
เดี๋ยวก็ค่อยให้พี่เขาเอาลงนั่นให้
สองร้อย
ส่วนอุ้ยใครเอาหน่อไม้มาอุ้ยหน่อไม้สด
กับไอ้
อุ้ยพี่แดงเอามาเหรออุ้ย
ร่อง เอ้ย
เผาแม่ซุป
ละร้อย
เอียง
เผาให้หนูได้ไหมหนูจะซุปโชว์
บักม่วงเอียงก็ เออม่วงอกร่องกะ
ให้ เอฟซีกินกับแคบหม
สองร้อยเท่าไหร่วะ
ูเตาถ่านเพราะเราจะทอดกันใหม่ๆเนี่ย
เผาเอาบ่บ่แกง
ไม่แม่แกงต่างหากก็แบ่งเผาให้หนูสักอันนึงก็ได้อันเดียวคือหนูจะกินคนเดียวหนูจะไม่ให้แม่กินไง
เออ
สามนอ
คือ เออ
สามนอนอนนั่นแหละแก
เออสักสามหน่อก็พอเผาให้หนูหน่อย
บ่เงี้ยก็ได้ลูกน้องเอาไปเผา
เออเออเดี๋ยวไปเผาเลยเนาะ เนาะ
อันละสามนอเฮี้ยงกันนะจ๊ะ
เอาหน่อนี้ก็ได้เอาหน่อนี้ก็ได้
หน่อนี้กับ
สามนอเฮี้ยงกันนะ
นี้กับใช่นี่นะสามเรียงกันนี่เนาะอ่าแล้วที่เหลือก็แกงได้ไงขอทำเอออุ้ยขอบคุณค่ะน้าเพยขอบคุณมากเลยค่ะนั่นแหละสามหน่อ
ค่ะ
ก็คืออ่าคือเราไม่ทำเยอะเราจะกินคนเดียวแล้วก็ให้ยายม่องนั่งมองค่ะ <laughs> เรานางมั่นค่ะนางมั่น
พอดีเมื่อวานตอนเย็นเดินไปไปเจอ
เหรอฮะอันนี้ ตามคันธนาใช่ไหมพี่พี่อ่ะ
อยู่ข้างบ่อค่ะอยู่ข้างบ่อมัน
โอ้ อันนี้เขาเรียกหน่อไม้อะไรพี่แดง
อืมน้ำใหม่คืออยู่หน้า
หน่อไม้บง หน่อไม้บงหน่อไม้ไม่มีหนาม
น้ำใหม่เพื่อนอยู่นี่เอาออก
เหรอ
นั่นนั่นนั่น
หน่อไม้ไม่มีหนามค่ะ
มัน
นั่นแบบนั้น
หน่อไม้บง
อุ้ยเหรอมันไม่มีหนามมีด้วยเหรอมันมันมันหวานไหมหน่อไม้เนี้ย
ไม่หวานก็รสชาติทั่วๆไปอะค่ะ
ออกจะขมหน่อยถ้าเราต้มไม่ดีใช่ไหมแล้วหน่อไม้อะไรที่เขาเรียกหน่อไม้หวานๆนะพี่แดง
ใช่ใช่ค่ะ อันนั้นหน่อไม้หวาน
น้ำใหม่อัน
มันมีเหมือนกัน
มีค่ะแต่มันหนอใหญ่หนอใหญ่ๆที่บ้านพี่แดงไม่ได้ปลูกต้อง
มีไหมที่บ้านพี่ ใช่มันจะหน่อใหญ่มาก ที่บ้านนาขามเนาะแม่เนาะมันจะมีอยู่ใกล้ๆบ้านอ่าปู่เราอะ
อยู่บ้านตะล้องอ่ะมีหน่อเบลเลอร์
หน่อไม้หวานอะ
หน่ออย่างนี้เลยค่ะ
ใช่ไหมคะโอ้โห โอเค นี่ค่ะก็จะเผาเลยนะคะก็จะเอาย่างค่อยๆย่างแบบนี้นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเสร็จนะคะอาจจะพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้นะป้าวิซีซุปให้ดูนะอันนี้เผาทิ้งไว้ก่อนค่ะ
จึงมองว่าเจตนาเขาบ่เคยตั้งใจสิช่วย
สวัสดีอีกครั้งนะคะแฟนๆทางบ้านค่ะตอนนี้นะคะน้องนะคะนี่คือน้องท็อปที่ป้าพิซี่เล่าให้ฟังนะคะก็คือน้องอยู่โชว์รูมอีซูซุที่อุบลนะคะ ก็น้องมารับค่ะน้องมารับเราที่บ้านนะคะส่วนลุงคริสค่ะก็ขอนั่งข้างหลังนะคะ นี่ค่ะเพราะว่าป้าพิซี่ต้องถ่ายคลิปนะคะเราก็กำลังจะไปที่โชว์รูมรถไปรับไปรับลูกชายเรานะคะแฟนทางอุ้ยตื่นเต้นมากตื่นเต้นเห็นแต่ใน เห็นแต่ในเอ่อ ในรูปภาพนะคะแล้วน้องเขาก็แต่งตัวทางโชว์รูมก็แต่งตัวให้น้องนะแต่งตัวเสร็จแล้วและแน่นอนนะคะน้องเขามารับป้าเพชซี่นะคะก็ป้าเพชซี่ก็จะนี่ค่ะกาแฟนะคะให้น้องท็อปไปนะคะไปไปลองดื่มดูนะคะเป็นกาแฟ petssy coffee นะคะทำ ใช้ครีม มะพร้าวนะคะแทนครีมเทียมนะจะไม่มีไขมันทรานส์นะมีขมิ้นด้วยนะคะแฟนทางบ้านอุ้ยประโยชน์เยอะนะคะเดี๋ยวป้าเพชซี่จะบอกทีหลังนะคะก็ให้น้องเข้าไปนะคะแล้วก็นะคะน้องท็อปก็ขอบคุณน้องท็อปมากเลยนะคะโอเคยังคิดเก็บไว้ให้นะคะแล้วก็อีกหนึ่งนะคะตอนนี้เรากำลังจะมีมาใหม่นะคะแต่แรกก็เป็นแคบหมูเตาถ่านนะคะตอนนี้นะคะเราจะมีนี่นะคะเป็นน้ำพริกกากหมูด้วยนะคะ by ป้าเพชซี่นะคะแฟนทางบ้านเดี๋ยวจะมีเป็นโปรพิเศษเลยนะคะในหลังวันที่สี่ไปแล้วนะคะก็นี่ค่ะให้น้องท็อปไปด้วยนะคะ โอเคนะคะก็เดี๋ยวไปถึงเห็นลูกชายแล้วยังไงนะคะเดี๋ยวป้าเพชซี่ก็จะ รีวิวให้ดูนะคะตื่นเต้นมากค่ะตอนนี้กำลังออกถนนใหญ่แล้วนะคะแฟนทางบ้านเดี๋ยวตรงนี้ได้ ตอนนี้นะคะเราก็ถึงโชว์รูมของ Isuzu แล้วนะคะ แฟนทางบ้าน ก็เอากระมังมานะคะ เราเอากระมังมาเรามีเหตุผลนะคะ เราถึงเอามาค่ะ โอเค เดี๋ยวเราก็ไปนั่งรอข้างในกันนะคะ ในออฟฟิศก่อน เอากระมังมาไว้นี่แหละคริส no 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 can leave here เอากระมังไว้นี่ เดี๋ยวก็ไปในออฟฟิศเขามันดู เดี๋ยวก็จะเข้าไปดื่มกาแฟรอก่อนนะคะ รอลูกชาย คิดนั่งรอลูกชายค่ะ ยิ้มใหญ่เลยค่ะ เห็นแล้วค่ะ อยู่ข้างหลังเห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็นลูกชายแล้ว เห็นแล้ว เห็นแล้ว ลูกชาย ลูกชายผม ก็หลังจากเซ็นเอกสารแล้วนะคะ แฟนทางบ้านตอนนี้เราก็กำลังจะไปหาลูกชายเรานะคะ คันไหนดีเอ่ยทำไมคนอยู่ตรงนู้นเยอะเหลือเกินเบย ป้ายแดงหมดเลยนะคะ ตรงนั้นค่ะ จอดรอ อุ้ยวันนี้คนมาออกรถเยอะค่ะ ส่งมอบรถใหม่นะคะ ตรงนั้นนะคะ ไม่รู้ของเราคันไหนเอ่ยอ้าวรถส่งน้ำแข็งมาบังพอดีเลย มิส มิส มิสรถใหม่ค่ะ ตอนนี้นะคะก็ถึงรถเราแล้วนะคะ พอดีเมื่อกี้นะคะ วันนี้คงจะเป็นวันดีมากเลยนะคะโหป้าซี่ก็เลือกวันได้ดีเลยนะคะ เพราะว่ามีคนอื่นเข้ามาออกรถเหมือนกับเราเลยนะคะ นี่ค่ะแฟนทางบ้านลูกชายเราค่ะ โบใหญ่เลยนะคะ แล้วแบบว่าดีมากที่ไม่ใช่โบสีแดงนะคะ เราชอบสีแบบอย่างนี้เลยนะคะ สีออกบอลๆนะคะ มาดูลูกชายเราค่ะ แฟนทางบ้าน ลุงคิดค่ะ ดูลุงคิดแบบยืนเอียงซ้ายเอียงขวานะคะ มิว เอ็กซ์ นะคะ Isuzu Mu X อาร์ เอส นะคะ เนี่ยค่ะ อาร์ เอส นะคะ เขาจะเป็นล้อเขาก็จะนี่ค่ะ ล้อแม็กเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ แฟนทางบ้าน อันนี้คือป้าเพชซี่ให้ดูภายนอกก่อนนะคะ ให้ดูภายนอกก่อน แล้วทีนี้ที่เราแต่งตัวให้ลูกชายเรานะคะ คือตอนแรกอีตรงที่จับตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสีเดียวกับรถ เราก็ให้เข้ามาติดเป็นสีดำนะคะ เพราะว่าลุงคิดเนาะเขาแมนเนาะเขาผู้ชายนะคะ ก็เป็นเป็นสีดำนะคะ เป็นสีดำเราติดเพิ่มนะคะ แล้วเขามีนะคะ อันนี้กันน้ำฝนให้เรานะคะ แบบว่าแบบเวลาฝนลงฝนจะได้ไม่เข้าไปข้างในนะคะ แฟนทางบ้าน นี่ค่ะ สีของลูกชายเราพวกป้าเพชซี่จะไม่ค่อยชอบสีดำกับสีขาวนะคะ แล้วของรุ่นรุ่นรุ่นนี้เขามีแค่สามสีนะคะดำ ดำขาวแล้วก็ อ่า what did color Cecily
Eiger Grey.
Eiger
Eiger Grey.
Eiger Grey นะคะและเอเกอร์นี่เป็นเป็นภูเขาในสวิตเซอร์แลนด์ เป็นสามภูเขาที่ใกล้ๆยุงฟาว นะคะ เป็นสามภูเขาเรียงกันเลยลุงคิดครึ่ง spark สีนี้นะคะ แฟนทางบ้าน ก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวให้น้องท็อปนะคะเขาเปิดให้ดูภายในเลยนะคะ นี่นะคะ ก็แน่นอนนะคะ แฟนทางบ้านและตรงนี้ที่น้องเขาบอกว่าติด
ครับเป็น scuff plate ครับกันรอยชายชายบันได
สก อันนี้กันรอยนะคะ เพื่อรถเราสีรถเราตรงนี้จะได้ไม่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  ไม่ขูดนะคะเวลาเราขึ้นรถอย่างเงี้ยเวลามีส้นสูงนะคะ
ใช่
ก็จะเขาติด อันนี้เขาติดให้เรานะคะ แฟนทางบ้าน อันนี้ก็เป็นบริการทาง Isuzu ให้เราอยู่แล้ว ก็แน่นอนนะคะรถใหม่นะคะ ก็ต้องมี อย่างนี้นะคะ ถ้าเกิดแบบไม่มีนี่คือไม่ใหม่นะคะ นี่ค่ะ ลูกชายเราค่ะเจ็ดที่นั่งค่ะ แฟนทางบ้าน นี่ค่ะ พวกเยมองอะไรเนี่ยอันนั้นคือเป็นของที่น้องเขาก็ให้เขาไว้ในรถให้เรานะคะ ก็ใหม่เลยนะคะ ก็เดี๋ยวอันนี้เราเอาไปเอาออกที่บ้านได้ใช่ไหม
ใช่ครับผม
แต่ว่าข้างหน้าคุณคิดเขาอ่าอ่าท็อปออกให้พี่เลยจ้ะ
ข้างหน้าเดี๋ยวท็อปออกให้เลย ตัวนี้ก็ขออนุญาตดึงออกเลยนะ
ค่ะ ฮะ
ตัว
อ๋อโอเค
ซีล
โอเคอ๋อตรงนี้ก็ออกเลยนะอ่าอ่าค่ะได้เลยค่ะอ่ะหนูลอกเลยข้างหน้าเลยเพราะว่าแต่ข้างหลังอ่านั่นไว้ก่อนแต่ข้างหน้าออกได้เลยจ้ะ
ครับขออนุญาตนะครับ
นี่ค่ะป้าเพชซี่รีวิวให้ดูนะคะ ลุงคิดก็โอ้โหค่ะเหมาะกับลุงคิดค่ะเหมาะเหมาะมากคือนี่คือ ลูกชายลุงคิดส่วนลูกสาวป้าเพชซี่ก็นั่นแหละค่ะน้องโซนิกค่ะ น้องโซนิกส่วนอันนี้น้องอะไรคริสน้องบิวนิก อ๋อไอไออะไรนะ
น้อง
you have to give name
น้องไอเกอร์
น้องไอเกอร์นะคะน้องไอเกอร์ก็คือสีรถเขานั่นแหละค่ะไอเกอร์เป็น เป็นชื่อเดียวกับภูเขา มันจะเป็นภูเขาสามอันนะคะเรียงกันก่อนขึ้นยุงฟาวมันจะเรียงกันอยู่ค่ะอันนี้คือไอเกอร์นะคะ
มีไอเกอร์เมืองชิงฟราว
เอ่อมีไอเกอร์มีอะไรอีกนะ Three Mountain
เมือง
มีมีไอเกอร์มีมึงแล้วก็ยุงฟาวส่วนอันนี้คือไอเกอร์นะคะก็คือภูเขาบนสวิตเซอร์แลนด์เลยน้องคิดก็ spark เลยนะคะสีและเลือกสีได้แบบว่าอุ้ยภูเขาที่สวิตนี่ไอเกอร์ นี่ค่ะก็ เดี๋ยวเราจะ ไปเออโบเอาโบไปด้วยใช่ไหม <laughs> พวกพี่ต้องเอาโบไปด้วยป่ะ
ได้ครับเดี๋ยวโบครับ
<laughs> นะคะก็รีวิวให้ดูแล้วนะคะแฟนทางบ้านก็ ก็นี่ค่ะเขามีสีตรงนี้ด้วยนะคะเป็นสีไฟใช่ไหม
ไฟครับ Amber Light ครับตัวนี้
เอา
แอม Amber Light
Amber Light เขาจะขึ้นเวลา
ขึ้นเวลาที่เราปลดล็อกรถอย่างนี้ครับผมเวลาที่
อืม
ปิดรถยังไม่ล็อกก็คือ on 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 เครื่องยนต์
on เครื่องยนต์เขาก็จะแดงให้ดูอะไรอย่างนี้นะคะ ก็โอ้โหนะคะ แล้วก็ฟิล์มเฟิร์มนะคะ สี่สิบหกสิบ
ครับผมสี่สิบหกสิบครับ
นะคะ สี่สิบหกสิบ นะคะ เป็นมาตรฐานนะคะ คลาสสิกเลยนะคะ ถ้าติดสว่างไปก็แดดเนาะ
ใช่ครับผมมืดไปก็จะลำบาก
ติดอ่ามืดไปก็ไม่ไหวนะคะ มองไม่เห็นทาง ดูลุงคิดปลื้มมากนะคะ เดี๋ยวก็เดี๋ยวป้าเพชรซี่ก็ต้องเอามาดูด้านหลังก่อนเนาะ หลังจากเปิดค่ะลืม อันนี้เขาเป็นเปิดปิดอัตโนมัตินะคะ แฟนทางบ้าน โอ้โหนี่ค่ะ
Automatic and ma- manual ได้
แมน manual ไม่ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวตัวโช้คกระบอกโช้คมันจะเสียใช่ครับ
ไหม ไม่ได้ อ๋อ
เออ
ต้องเป็นตัวเป็นไฟฟ้า
นี่ค่ะ โอเค น้องท็อปขอบคุณมากๆเลยนะคะ น้องท็อปมีฝากอะไรไหมคะ
ก็ใครที่สนใจรถใหม่นะครับผมเขาขออนุญาตให้ท็อปได้บริการด้วยนะครับของทางอีซูซุนะครับ
ค่ะ น้องท็อปบริการดีมากเลยนะคะ ไปรับเราจากบ้านเลยนะคะ ก็ขอบคุณน้องมากๆเลยนะคะขอบคุณน้องท็อปค่ะค่ะ
ขอบพระคุณพี่ปอยมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ ขึ้นรถแล้วนะคะแฟนทางบ้าน นี่ค่ะ เมื่อกี้ก็ดูเกร็งๆค่ะ เพราะว่ารถมัน อุ้ย <laughs> รถมันมันไม่ได้สตาร์ทกุญแจค่ะ มันสตาร์ทแบบเอ่อมันเป็นระบบไฟฟ้าหมดเลยเนาะค่ะ เดี๋ยวนี้รถใหม่ค่ะ ก็ น้องก็อธิบายค่ะ เกือบสองชั่วโมงค่ะป้าพี่ซี่ก็ถ่ายวิดีโอไว้ค่ะ เพราะว่ามันเป็นรถเอ่อ รู้สึกเทคโนโลยีมันจะนั่นเอ่อเยอะไปนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ เขามีอะไรให้เรา เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ แล้วก็ยังงงๆอยู่นะคะ ตอนนี้ค่ะ ก็ออกมาแล้วค่ะ ฝั่งก็ยังไม่ได้เอาออกนะคะ พลาสติกค่ะ ดีค่ะ เขามี ก็มีกระจกนี้ด้วยค่ะ เดี๋ยวค่อยไปแกะที่บ้านเราค่ะ แฟนทางบ้าน ทีนี้ก็แกะออกได้เลยนะ ก็กระมังเราเอามาอะไรนั้นนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ แฟนทางบ้าน ตอนนี้นะคะเราก็ขี่รถรอบเมืองนะคะ เพื่อเทสนะคะ ก็หลายๆอย่างแล้วก็ยังใช้ไม่ค่อยเก่งนะคะ ก็ต้องไปเปิดสมุดนะคะ เรียนรู้กันต่อไปนะคะ แต่เหมือนนั่งสูงขึ้นยังไงไม่รู้นะคะ แฟนทางบ้านเพราะว่ารถมันสูงกว่าคันเก่าเนาะ มันสูงกว่าคันเดิมเยอะนะคะ ก็ลุงคิดนะคะ เหมือนขับแบบนะ you happy?
Very good. Very comfortable drive.
แกชอบมากค่ะแกชอบมาก ตอนนี้ก็จะมาตรงใกล้ๆตลาดตลาดกาดหลวงหรือเปล่า ใช่ปะเนี่ย เทสรถแล้วนะคะ แฟนทางบ้าน เนี่ยค่ะ ก็เห็นอยู่ตรงเนี่ยค่ะ กระจกก็จะเห็นตรงนี้นะแมคโครค่ะแฟนทางบ้านเราเอากระมังมา เราจะมาซื้อปลาหมึกนะคะเราก็ไม่อยากให้ของทะเลเนาะน้ำปลาหมึกมันหยดลงรถนะทำไมเราถึงเอากระมังมานะคะเราก็คือจะมีปาร์ตี้นะคะฉลองรถใหม่นะคะก็เลยกับทีมงานของเรานะคะก็เลยเอาจะมาซื้อซีฟู้ดนะคะก็ปลาหมึกกุ้งเนาะไปเลี้ยงทีมงานนะคะทีนี้เราก็ไม่อยากให้น้ำน้ำอาหารทะเลหยดใส่รถเราเพราะมันใหม่นะคะก็ต้องเข้าใจนะคะขี้ใหม่หมาหอมนะคะเราก็ <laughs> เราก็ยังยังไม่อยากให้แบบว่ามันเละนะคะคือกลิ่นเกิดอะไรนะคะเราก็ต้องน้ำเนิ้มอะไรประโยชน์ใส่นะคะเพราะว่าข้างหลังนั้นก็ยังติดอยู่นะคะติดอ่าอะไรนะ อ่าพลาสติกอยู่นะคะยังไม่ได้แกะนะคะก็ ก็นิดนึงนะคะแฟนทางบ้านเราก็เลยเอากระมังมานะคะเพื่อมาใส่ของซีฟู้ดทะเลจากแมคโครนั่นเองนะคะเดี๋ยวตอนเราใส่เดี๋ยวก็จะนั่นให้ดูนะคะแต่ว่าตอนไปเดินแมคโครก็คงไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะเพราะว่าคลิปนี้เรารีวิวรีวิวรถให้แฟนทางบ้านดูนะคะก็คือลูกชายของเรานะคะลูกชายคนใหม่ของเรานะคะก็เหมาะกับลุงคริสนะคะเหมาะมากค่ะคือแมนมากนะคะคืออีซูซูนี่แมนจริงๆค่ะก็ส่วน เชฟโรเล็กไอโซนิกอะ match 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 กับป้าเพซซี่นะคะ น่ารักค่ะก็คือคิคุโนเนะนะคะส่วนหน้าจะไม่ให้ก็ไม่เป็นไรนะคะคือฉันมั่นค่ะเนาะสไตล์ป้าเพซซี่คือฉันมั่นนั่นแหละนะคะ ส่วนคนอื่นจะไม่มั่นก็ไม่เป็นไรเรามั่นพอนะคะก็เดี๋ยวตอนซื้อมานะป้าเพซซี่จะใส่ยังไงเดี๋ยวจะให้ดูนะ คือ คือเนาะรถมันใหม่น่ะใช่ไหมลุงคริสนี่ไม่ยอมเลยนะคะคือนั่งเห่อค่ะบอกว่าห้ามเอานู่นเอานี่ขึ้นกินในรถนะคะไม่ได้นะคะน้ำนี่ก็ห้ามเอามาตั้งนะคะเนี่ย ตั้งนิดนึงแต่ทำทำหกนะจะไม่ให้ขึ้นนะคะแกบอกว่าถ้าป้าเพซซี่ทำหกหรือว่าทับทิมทำหกนะคะจะไม่ให้ขึ้นอีกแล้วนะคะนางจะขับของนางคนเดียวและโซดานี่ก็เลิกเลิกฝันได้เลยนะคะว่าจะได้ขึ้นคันนี้ <laughs> โซดาก็ขึ้นคันเดิมนะคะอีแก่อีแก่กับอีแก่สองแก่นะคะขึ้นด้วยกันใช่ไหมโซดานี่คือเอ่อ forget forget เลยดิค่ะ
Sure.
เนี่ยแกบอกว่าชัวร์นะคะโซดาหมดสิทธิ์นะลูก เสียใจด้วยนะโซดาก็ขึ้นคันเดียวกับแม่นะคะสองแก่นะคะสองแก่แข่งกันแก่ในรถคันนั้นนะคะก็เดี๋ยวเวลาป้าเพซซี่ซื้อเสร็จแล้วเราก็แต่ไปถ่ายในแมคโครจะไม่ถ่ายให้ดูนะมันจะยาวไปนะคะแฟนทางบ้าน นี่ค่ะแฟนทางบ้าน อันนี้ก็เป็นทั้งกุ้งหมึกทั้งกุ้งนะคะ เนี่ยค่ะอยู่ในถุงนี้ทั้งเนื้อทั้งอะไรนะคะจะเอาไปย่างกันนะคะเห็นไหมคะก็กระมังมาค่ะน้ำมันจะไม่ได้หยดค่ะเนาะนี่แหละค่ะคือความหมายนะคะส่วนอันนี้ค่ะก็ ซื้อไปแจกเขาค่ะทั้งเนื้อหมูอะไรอยู่ในนั้นด้วยนะคะ อันนี้ก็ ดอกไม้อะไรเดี๋ยวค่อยไปจัดนะคะ เอาคือของขึ้นรถก่อน ก็นี่แหละค่ะเหตุผลที่ป้าเพรชชี่เอากระมังมาค่ะ กุ้งปลาหมึกค่ะน้ำหยดค่ะ ต้องเอากระมังมาใส่แบบนี้เอานะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ บายบาย
I never really know what's going on. Look at me sometimes.